สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ Off เค โอ จี Studio นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงสรรหานำความรู้นะครับ วันนี้ผมมีความรู้ดีๆนะครับ ก็คือการเปลี่ยนกรองแอร์นะครับ ของรถยนต์นะครับ ว่าจะเปลี่ยนกันยังไง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เชิญชมได้เลยครับ รถที่เปลี่ยนก็จะเป็นรถคันนี้นะครับ คันแรกเราเปิดฟัง คนนั่งเลยนะครับ เปิดประตูมา เปิดประตูมาเราก็จะเห็นเก๊ะนะครับ เก๊ะใส่ของ กรองแอร์มันจะอยู่ ประมาณนี้นะครับ เราก็เปิดเก๊ะออกมาเลย ครับ เก๊ะมันอาจจะรกๆหน่อยนะครับ เป็นธรรมดาครับ ทีนี้เราก็เอียงข้างนี้ มาเอียงข้างนี้นะครับ แล้วก็เอียงข้างนี้ นะมันก็หลุดแหละ นะครับ นี่นะครับ ผมขออนุญาตปล่อยไปเลยนะครับ จริงมันต้องลองนิดนึงนะครับ นี่ เราก็จะเห็น เดี๋ยวผมเปิดไฟนี่นะครับ เราก็จะเห็นช่องกรองแอร์นะครับ จะมีกิ๊บตรงนี้ อ่า ให้เราเอามือ เกี่ยวเลยนะครับ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ อีกด้านมันก็มีกิ๊บเหมือนกันนะครับ เราก็กด กดตรงนี้นะครับ ก็ดึงออกมานะครับ นี่ ออกมาแล้วนะครับ นี่คือกรองแอร์ของเรานะครับ อันนี้ผมเพิ่งเป่าไปแล้วนะครับ อ่า ถ้ามันดำสกปรกมากก็ไปซื้อร้านอะไร มาเปลี่ยนก็ได้นะครับ ประมาณร้อยสองร้อยนี่แหละครับ ถ้าไม่อยากเสียตังค์แพงนะครับ อันนี้แต่ถ้า ขี้เกียจทำก็ไปที่ร้านค้า ศูนย์ หรือว่าพวกร้านที่เขารับเปลี่ยนนะครับ ได้เลยนะครับ อันนี้ผมเป่าแล้ว ผมแค่มาสอนวิธีถอดนะครับ อ่า วิธีใส่ ใส่ก็เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราต้องดูความสะอาดในนี้ก่อนนะครับ มันมีพวกเศษใบไม้หรืออะไรหรือเปล่า ถ้ามีเราก็ยก ทำความสะอาดสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้วิธีใส่ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดล็อก อ่า อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ทีนี้ เราก็ เอียงเข้าไป อ่า ก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ เราก็ปิด ฟับ เรียบร้อยครับ กรองแอร์เป็นเรื่องสำคัญนะครับ มันกรองความสะอาดนะครับกรองฝุ่นกรองอะไรเนี้ยครับ รุ่น รุ่นที่เราจะทดสอบนี้ก็คือเป็นรถกระบะ รีโวนะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องเปิดเก๊ะออกมานะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นหมุดตัวนี้นะครับ สองข้าง เราก็หมุนหมุดออกมาเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้ว เราก็จะเห็น ฝาปิดกรองแอร์อยู่นี่นะครับให้เราปลดออกมา ปั๊บ ก็จะเห็นตัวกรองแอร์อยู่ข้างในนะครับ อืม กรองแอร์นะครับ อ่าถ้ามันสกปรกมากเราก็เปลี่ยนนะครับ แต่ถ้ามันไม่สกปรกเราก็ถอดไปเป่าไปอะไรได้นะครับ ทีนี้เป่าเสร็จ เราก็นำกลับมาใส่ เข้าไปไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นำฝาปิดตัวนี้ ใส่เข้าไปนะครับ ถอดอันไหนออกมาก็ใส่อันนั้นเข้าไปนะครับ โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ใส่เก๊ะนะครับ ใส่หมุด ตัวนี้ แล้วก็หมุน แล้วก็หมุดตัวนี้ ขอเปลี่ยนมือหน่อยนะครับ ไม่ถนัด อ่าเรียบร้อยแล้วก็ปิดได้นะครับ อ่า อันนี้คือรถกระบะ
สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปวิดีโอเมื่อกี้ เปลี่ยนกรองแอร์นะครับสำหรับรถเก๋งนะครับ แต่หลักๆเลยก็คือกรองแอร์มันจะอยู่ฝั่งคนนั่งนะครับ แล้วก็จะอยู่หลังเกะนะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ แต่ถ้าทุกคน มันถอดยากหรืออะไรอย่างนี้ครับ ก็เข้าศูนย์บริการหรือเข้าตามร้านซ่อมต่างๆนะครับ ได้นะครับ อันนี้คือแบบประหยัดนะครับ ก็คือไปซื้อตาม ร้านประดับยนต์นะครับ มาเปลี่ยนเอง มันก็จะสะดวกสบายแบบนี้นะครับ กรองแอร์เป็นสิ่งสำคัญนะครับ มันกรองสิ่งสกปรกฝุ่นต่างๆ ภายในรถนะครับ บางคนชอบเปิดเอาอากาศภายนอกเข้ามาในรถนะครับ กรองแอร์ตัวนี้ก็จะช่วยกรองใบไม้หนูหรืออะไรได้นะครับ ก่อนที่มันจะเข้าตู้แอร์นะครับ แล้วตู้แอร์รั่วนะครับ กรองแอร์เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ควรเปลี่ยนนะครับ สำหรับวันนี้ความรู้ดีๆที่ผมมอบให้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมออฟ เค โอ จี Studio ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ